สวัสดีครับ ไจแอ้นลูกชิ้นปลาระเบิดเถิดเทิง ขอมอบความสุขปีใหม่ให้ท่านกับท่านสมาชิกแฟรนไชส์นะครับด้วยการ ในปีนี้เนี่ยเราจัดกิจกรรมช่วยเหลือสังคมนะครับมอบแฟรนไชส์ ชุดตลาดนัดพกพาให้กับท่านผู้ไม่มีทุนนะครับหรือท่านที่มีทุนน้อยแต่ต้องการมีธุรกิจเป็นของตนเองด้วยการแจกรางวัล ชุด ตลาดนัดพกพามูลค่ากว่า 16,000 บาทนะครับพร้อมสินค้าพร้อมอุปกรณ์ทุกอย่างครบเลยท่านสามารถเปิดร้านขายได้ทันทีนะครับเรายินดีที่จะมอบแฟรนไชส์ชุดตลาดนัดพกพาให้กับท่าน แล้วก็ขอขอบพระคุณท่านที่ร่วมกิจกรรมกับเราอย่างมากมายนะครับดูจากรางวัลที่ดูจากฉลากที่ส่งเข้ามานะครับท่านส่ง Facebook นะครับแชร์ Facebook กับเราหรือว่าส่ง SMS มาร่วมสนุกกับเรานะครับ ครับผมขออนุญาตจับรางวัลให้กับท่านที่ผู้โชคดีนะครับ ขออนุญาตเลยนะครับ ครับสำหรับเดือนนี้นะครับท่านผู้โชคดี หมายเลขนะครับ 0917386366 ยินดีด้วยครับ ครับบริษัทจะรีบติดต่อท่านไปนะครับก็บริษัทหวังเป็นอย่างยิ่งว่า ท่านที่คิดจะประกอบธุรกิจร่วมกับไจแอ้นนะครับท่านสามารถส่ง เฟซบุ๊กนะครับแชร์ Facebook มาร่วมสนุกกับเราหรือว่าส่ง SMS นะครับมาร่วมสนุกกับเรา ตามที่เราระบุไว้นะครับก็เพียงแต่ท่านพิมพ์คำว่าแฟรนไชส์ไจแอ้นลูกชิ้นปลาระเบิดเถิดเทิงนะครับส่งเข้ามาร่วมสนุกกับเราเดือนหน้าและอีกเดือนต่อไปนะครับเรายังแจกให้ท่านอีก2ชุดนะครับ ครับไจแอ้นขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างยิ่งนะครับขอบคุณครับ